หลังจากที่ได้ชมตัวจริง และพาไปลองขับแบบคร่าวๆสำหรับ jaecoo เจ็ด SHS เอส ยู วี ขุมพลัง Plug-in Hybrid หลายคนสงสัยว่าแล้วถ้าขับทางไกล รถคันนี้จะมีสมรรถนะเป็นอย่างไร ผมกันจะมารายงานให้ทราบว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง jaecoo เจ็ด SHS มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ จี ดี ไอ กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร พละกำลังรวม สอง ระบบอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร โดยมีแบตเตอรี่ความจุถึง สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จความเร็วปกติอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และชาร์จไว สี่สิบ กิโลวัตต์ ทาง OMODA and JAECoo เคลมว่ารถคันนี้สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ในกรณีที่น้ำมันเต็มถังและไฟในแบตเตอรี่เต็ม เมื่อดูจากสเปคเห็นว่ามันน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลย แล้วถ้าขับจริงเป็นอย่างไร วันนี้จะมาพิสูจน์กันครับ ซึ่งทริปขับทางไกลครั้งนี้ทาง Carsideteam ก็ได้รับเชิญจาก OMODA and JAECoo ไปร่วมทริปสื่อมวลชน ซึ่งทริปนี้จะเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานคร และมีจุดหมายที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา และกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าทริปดังกล่าวจะมีการทดสอบสมรรถนะรถกันหลายๆแบบ หนึ่งในนั้นก็คือการขับในโหมดไฮบริดที่มีกำลังไฟในแบตเริ่มต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าสมรรถนะของรถรุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้าง อ้าว ไปชมกันได้เลย สำหรับขุมพลังนั้น ผมถือว่าสอบผ่านทั้งเรื่องความแรง ซึ่งแน่นอนว่าก็จะได้มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยกันเต็มประตู แม้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดที่ว่าปริมาณไฟต้องเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ถึงกระนั้นก็มีการจ่ายไฟอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนตัวเครื่องยนต์เองก็ถือว่าแรงสมตัวเลยทีเดียว ส่วนความประหยัดนั้นแน่นอนว่าเขาให้แบตเตอรี่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร แม้ว่ากำลังไฟจะมีเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด เพราะว่าตัวรถนั้นจะมีการจัดการพลังงานที่ค่อนข้างดีเลยแหละ ขนาดผมเป็นคนเท้าหนัก และชอบขับรถที่ค่อนข้างซิ่งพอสมควร ยังได้ถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตร ซึ่งคนอื่นๆที่มาในทริปเดียวกันนั้น ก็ทำได้ถึง ยี่สิบสี่ บ้างล่ะ ยี่สิบแปด บ้างล่ะ สูงสุดนั้นเกิน สามสิบ กิโลลิตร เรียกได้เลยว่าความประหยัดนั้นหายห่วงครับ จุดต่อมาที่น่าชื่นชมก็คือเบรก รถรุ่นนี้ให้ดิสเบรกสี่ล้อ พร้อมกับระบบเอก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเบรกค่อนข้างนุ่ม และแอบฉับไวอยู่เหมือนกัน เพราะมีการใช้ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเบรกอีกแรง ซึ่งการเบรกของรถรุ่นนี้เรียกว่าหายห่วง แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลก็คือเรื่องช่วงล่าง ต้องเข้าใจก่อนว่ารถรุ่นนี้เขาเซ็ตมาเน้นนุ่มและขับสบายเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดขับสไตล์บู๊ยืนยันว่ารถรุ่นนี้เอาอยู่แน่นอน เพราะทาง OMODA and JAECoo ก็ได้พาสื่อมวลชนไปดูการขับขี่ที่สนาม แปด สปีด ในเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา แม้ตัวรถจะโคลงจนแอบยวบ แต่อย่างน้อยก็สามารถเอาอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าวได้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ความมั่นใจที่มากกว่านี้ ก็สามารถปรับปรุงช่วงล่างได้ในภายหลังเช่นกัน อีกจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาเลยก็คือพวงมาลัยครับ แม้พวงมาลัยจะเป็น power ไฟฟ้าเหมือนกับรถยนต์สมัยนี้ แต่การปรับจูนนั้นจะเอาใจคนชอบขับแบบสบายๆมากกว่า โดยมีการตอบสนองที่อาจจะไม่ค่อยไวทันใจเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเกิดขับทั่วไปแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด เอาละในเมื่อเราพูดถึงการขับขี่แล้ว แต่ในเมื่อเดินทางไกลทั้งที อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารนั่นเอง เริ่มจากจอกลาง สิ่งที่ผมชอบก็คือ หน้าจอนั้นมีขนาดใหญ่ และตัวเมนูนั้นมันก็ควบคุมง่าย ซึ่งถ้าเกิดใครเคยชินแล้วอาจจะสบายในระดับหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าประทับใจไหม มันยังมีอีกจุดที่ต้องแก้ นั่นก็คือการแปลภาษาบางข้อความที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแบบง่ายๆเท่าไหร่นัก ซึ่งต้องรอแก้ไขอีกทีหนึ่ง เช่นเดียวกับ Apple CarPlay ที่แน่นอนว่าให้มาแบบเต็มจอก็จริง แต่ถ้าเกิดอยากปรับแอร์แล้วก็ต้องออกจากหน้า CarPlay ทุกครั้ง ซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ซึ่งจำเป็นต้องรอซอฟต์แวร์แก้อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าถามว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง เริ่มแรกเลยครับ เครื่องเสียง แน่นอนว่าจัดลำโพงโซนี่มาขนาดนี้ คุณภาพเสียงยังไงก็ต้องดีกว่าปกติใช่ไหม มันก็จริงครับ เสียงที่ออกมานั้นดูกลมกล่อมและสุนทรีมากๆ ต่อมาระบบปรับอากาศ แม้เมืองไทยจะมีอากาศค่อนข้างร้อน แต่แอร์ของรุ่นนี้ก็ถือว่าสู้แดดได้ดีเหมือนกันนะ ตัวระบบปรับอากาศค่อนข้างเย็นเร็วเหมือนกัน อีกทั้งตัวเบาะนั่งที่จะมีฟังก์ชันปรับความร้อนเย็นได้ ก็สามารถทำความเย็นได้เร็วใช้ได้เลย
อีกสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากเลยก็คือตัวเบาะนั่ง ตอนแรกผมคิดว่าเบาะนั่งมันก็จะได้แค่ความนุ่ม แต่ขับทางไกลอาจจะมีความเมื่อยอยู่พอสมควร แต่พอมาขับจริงๆปุ๊บอาการเมื่อยนั้นน้อยกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลย แน่นอนว่าถ้าเกิดขับทางไกลนั้นเบาะแบบนี้สบายหายห่วงเลยครับ
เรียกได้ว่าการเดินทางไกลครั้งนี้ไม่ใช่แค่การขับขี่ แต่รวมถึงความสะดวกสบายที่ทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียว
และนี่คือความรู้สึกเบื้องต้นในการขับขี่ของ jaecoo เจ็ด เอส เอช เอส ที่มาพร้อมกับขุมพลัง Plug-in Hybrid แน่นอนว่าตัวรถนั้นก็มีเรื่องดีที่น่าชมและมีเรื่องที่ต้องขอไปแก้ไขเพื่อให้รถนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สิ่งที่ผมชอบในรถรุ่นนี้ก็คือ ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร เรียกได้ว่าให้มาแบบครบไม่มีขาด ทั้งจอขนาดใหญ่ที่รองรับมัลติมีเดียครบครัน รวมไปถึงระบบปรับอากาศที่จะมีทั้งแอร์แยกฝั่ง และการปรับอุณหภูมิเบาะนั่งทั้งร้อนและเย็น ตลอดจนช่องเก็บของที่ให้มาครบเครื่องในระดับหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ตัวเครื่องเสียงนั้นที่มีการติดตั้งลำโพงจากโซนี่ถึง แปด ตำแหน่ง ซึ่งคุณภาพเสียงที่ได้เรียกว่าสมกับเป็นโซนี่ครับ ลื่นลมและสุนทรีเลย อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือขุมพลัง แน่นอนว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบตัวนี้มันจะเป็นแบบ Plug-in Hybrid แต่พอขับทั้งโหมด Hybrid และโหมด อี วี ทำให้เห็นว่าตัวเครื่องยนต์นั้นถือว่าแรงสมกับเป็น Plug-in Hybrid เลย และที่สำคัญโหมดไฟฟ้าล้วนๆ สามารถวิ่งได้ค่อนข้างไกลพอสมควรเลย แน่นอนว่าความแรงและความประหยัดนั้นก็ยังคงเป็นจุดเด่นสำหรับรถรุ่นนี้ตลอดจนระบบเบรกที่ทำงานได้นิ่มนวลแต่ฉับไว รวมไปถึงออปชันที่ให้ในรุ่นท็อปนั้นถือว่าครบเครื่องไม่โดดเด่นแต่ก็สมราคา ข้อสังเกตเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ก็คือซอฟต์แวร์ของระบบ Infotainment นั้นมันยังไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาที่บางคำนั้นอาจจะรู้สึกงงๆหน่อยตลอดจนความเร็วในการทำงานนั้นยังไม่ประทับใจเท่าที่ควร ซึ่งเรื่องพวกนี้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ในภายหลัง อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกขัดใจเลยก็คือปุ่มควบคุมบนพวงมาลัย แน่นอนนะครับว่าดีไซน์นั้นมันยังสวย แต่ประสิทธิภาพนั้นมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก เพราะว่าการกดปุ่มนั้นมันยังมีจังหวะหน่วง หรือไม่ตอบสนองต่อคำสั่งเลยก็มีเหมือนกัน หรือจะเข้าไปดูข้อมูลการขับขี่ปุ๊บ แต่พอกดจริงๆ กลายเป็นว่าเข้า Cruise Control เฉยเลย เอาเป็นว่าของพวกนี้มันต้องรอการปรับแก้ในภายหลังจริงๆ จุดต่อมาก็คือช่วงล่างและพวงมาลัยที่ถูกใจคนขับสบายอย่างเดียว โอเคนะ ใครที่ชอบขับแบบสบายๆ อาจจะไม่ใช่ปัญหาของรถรุ่นนี้ แต่ถ้าเกิดเน้นขับมั่นใจ ขับแบบฉิบเฉียบคมๆเลยนะ ยังไงก็ต้องมีการปรับจูนในภายหลัง ทั้งพวงมาลัยที่ต้องมีการปรับให้หนักแน่นกว่านี้
ดังนั้นอาจจะต้องมีโหมด Sport Plus เพื่อให้การขับขี่เฉียบคมยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดอยากชมรีวิวเต็มรูปแบบทาง Carsideteam จะมายืมรถและมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่ง
และตัวรถจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ก็เตรียมติดตามได้ทาง Carsideteam ในทุกช่องทาง แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ